สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง อังพ่อใหญ่เราจอบซองจอบซองอีหยังพี่น้อง
หมักทำงานครับ
อืมระเบิงระเบิง เราสิได้หยังออกมาให้เฮาเบิงพี่น้อง อืมเป็นหมากแล้วติ โอ้ อืมหมากตำยันพี่น้องหมากตำยัน
กินบ่ครับ
โอ้เป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยแล้ว
กินบ่พี่น้องเคยกินบ่
เคยกินบ่จ้าเคยกินบ่ว่าซั่นพี่พ่อใหญ่เราถามพี่น้อง หมากตำยานโอ้มันหักบ่หน่วยใหญ่เนาะ
กินแล้วมันอ่อน
เออท่านนี่ล่ะกำลังอ่อน เด้อเด้อ ไม่เอาไปก่อนพี่น้อง พูละอู้ถึงถึงพูละพูละพูละเห็นปะ นั่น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  พี่น้อง เป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยแล้วหมากตำยานแน่หน่วยเป็นหน่วยแล้วพี่น้องจอบแล้ว เออ อยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้องข้างถนน ข้างถนนเด้อจ้ะเด้อนี่หน้าโรงเรียนของโจรนะพี่น้อง ทางนี้เป็นหน้าโรงเรียนของโจรทางมาบ้านยายเนาะจ้ะเนาะ เป็นหน้าโรงเรียนของโจร กินกับพริกปลาแดกแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง คนน่ะ หมากตำยานจ้า บ่ใหญ่ลงไปยายหนุ่ยลงไปบ่ได้เด้อพี่น้องข้ามคลอง นี่ข้ามไปเอาทั้งพุ่น หาอยู่หากินพี่น้องพ่อ <laughs> สากยังพ่อยังหาเบิ้งคัน กินได้ยายหนุ่ยกับพ่อใหญ่เอาอย่างเดียวเด้อจ้า <laughs> เป็นผักได้คือกันจ้าเป็นผักเป็นมีเนาะพี่น้องเนาะ กินเมียงพี่น้อง อยู่ต้นผักกระเดาเพียอันไอ้ ต้นผักกระเดาต้นเนี่ยมันมีเคียมันอยู่แต่ว่ามันบ่รู้ว่ามีหน่วยวะ นี่เราพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายหนุ่ยสากทาง อายุหากินเนาะพี่น้อง ถนนพุ่นล่ะทางนี้ที่ไปบ้านยายหนุ่ยแล้วบ่เนี่ยฝากไปทางปุ่นเป็นน้าน้องเตย ทางนี้ที่เป็นโรงเรียนกวางโจรนะจ้าเด้อโรงเรียนใหญ่มัธยม มัธยม ฮอดมหกจ้ามัธยมฮอดมหกไอ้ที่สากไปทางน้าน้องเตยนั่นโรงเรียนประถมเนาะจ้าเนาะโรงเรียนประถมฮอดปหกแล้วก็มาต่อมหนึ่งอยู่นี่ฮอดมหกอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ อืม ยายหนุ่ยมาบ้านยาย ก็เลยพ่อ หมากตำยานอยู่ข้างทางพี่น้องก็เลยบอกพ่อใหญ่ เฒ่าเงาะเรา หาเบิ่ง มีหน่วยอีหลีจ้ามีหน่วยอยู่ อ่ะ จ้าอ่ะ พ่อใหญ่เรากำลัง หาอยู่ มีบ่พ่อใหญ่ มีอยู่ว่าซั่นพี่น้อง หมากตำยาน เป็นหน่วยเด้อพี่น้องเป็นหน่วยเขาโค้งเขาคุ้ยออกกัน สองอันสิแหม่พี่น้องหมากตำยานผู้ใดรู้จักบ่จ้า เดี๋ยวยายนุ้ยสิ ให้เบิ่งคักๆหน่อยจ้ะเนาะหมากตำยาน หาเลาะทางพี่น้อง <laughs> หากินเลาะทาง หากินเลาะทางพี่น้องเอ้ยเพิ่น นี่บักนาวนี่ไข่ไก่นี่หมากตำยานเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง นี่น่ากินเฮา ทางงอเรากำลัง เอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาเอา ฮ้อนเอา เสียงยังห้อง ว่าแม่นสิบ่ทันมีหน่วยนี่นะพี่น้อง ให้เงินทองเราไปไว้หน้ารถเนาะจ้ะเนาะ อืม นี่นะจ้ามองมองอยู่เนาะ จ้าหานำ ไป ให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆดูเอาใส่ ที่เด้อ พี่น้องหมักตำยานได้ไหนจ้า นี่ล่ะหมักตำยาน นี่อยากแก่แล้ว เดี๋ยวเด้อเอาถุงไข่ก่อนมันสิแตก นั่นพี่น้องนั่นนั่นล่ะหมักตำยานพี่น้อง เป็นจังซั่นล่ะ ไปเฮาไปบ้านเฮาต่อ พ่อเนี้ยกินข้างทางเฮาก็เอาอีกเนาะพี่น้อง ไปจ้าไป จ้า ข้างถนน ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถนนหลวง จ้ะ ต้นไม้ข้างทาง ไปให้เบิ่งนะพี่น้อง มาจากบ้านยายก็ที่เขาอุโมงค์ไปบ้านเจ้าของละบัดนี้เนี่ยพี่น้อง หลังจากไปเลาะน้ำนะ น้ำในอุโมงค์ ครึ้มอยู่แต่ว่าสิตกซ้ำให้บ่เนาะพี่น้องเนาะฝนก็ได้ ตกซ้ำลงมาอีกก็ไคดอก น้ำนา ก็บ่ทันได้เต็ม ให้นาดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้เต็มดีดอกจ้ามีแต่หม่องคุ้มๆมือเก่าล่ะ มันแห้งลงเนาะมันตกบ่บ่แห้งปานใดแต่มันลิ้นมันก็ทรงลิ้นโดนเติบ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศ ทางเข้าบ้านยายนุ้ย พี่น้อง ถังน้ำ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปจ้าไป ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะจ้าสวัสดีจ้า